สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้มาพบกับช่อง PN พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผมวันนี้ก็มีพระบ้านมาแบ่งปันเหมือนเดิมครับผม1ชุดครับผมราคา250 บาทครับผมทุกรายการเลยครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผมแต่ถ้าพี่ๆท่านใดครับผมซื้อ2องค์ก็ลดเหลือ400 บาทเหมือนเดิมครับผมช่องทางการติดต่อของเราเหมือนเดิมเลยนะพี่นะเบอร์โทร 0824804746 ครับผมส่วน ID Line ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอแล้วครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PN พระบ้านนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันครับผมแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ลองเลือกลองรับชมกันดูก่อนได้เลยนะพี่นะวันนี้ก็มีมา1ชุดนะครับผมราคาเหมือนเดิมเลยนะพี่นะ250พร้อมส่งกันเลยครับผมมาเริ่มเป็นรายการที่1ครับผมนี่เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคครับผมนี่ที่ระลึกฉลองมณฑปอายุ88ปีครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนเลยนะครับผมอาจจะถูกใจแล้วก็โทรมาปิดกันได้เลยครับผม2องค์400 บาทเท่านั้นครับผมนี่พร้อมส่งเลยนะพี่นะไม่มีค่าบริการเพิ่มแต่อย่างใดนะครับผม จ่ายเงินแค่ค่าของเท่านั้นนะพี่นะไม่มีบวกเพิ่มเลยนะพี่นะจ่ายเงินแค่ค่าของครับผมนี่ จะเป็นรายการที่1ครับผมเป็นเหรียญฉลองมณฑปหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคครับผมนี่ นะครับ เหรียญสวยๆเลยนะพี่นะส่องให้ดูกันแบบชัดๆเลยนะครับผมนี่รายการที่1นะครับผมนี่ นานๆจะได้เหรียญสวยๆแบบนี้มานะพี่นะ มาแบ่งปันกันอีกเช่นเคยครับผมนี่ รายการที่1ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นเหรียญ ข้างไข่ปลาหลวงปู่ทวดครับผมเนี่ย เป็นเหรียญข้างไข่ปลาหลังหลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันครับผมอันนี้จะเป็นรายการที่2นะครับผม นี่ครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดข้างหลังเป็นหลวงพ่อคล้ายครับผมนี่ อะไรนะเขาเรียกข้างไข่ปลาเล็กหรือเปล่าพี่ นี่ ได้มาแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่ครับ นี่จะเป็นรายการที่2นะครับผม นี่ครับ นะครับรายการที่2ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่3ครับผม นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงครับผม เป็นรุ่นพิเศษหรือเปล่านะพี่นะเห็นมีคำว่าพิเศษนะครับผมในรายการที่3นะพี่นะ นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงครับผมเนี่ย นะครับ ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะครับผม หรือว่าพี่ๆท่านใดถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนแล้วก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยนะครับ นี่เป็นหมายเลข3ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลข4อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ครับผมนี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่เป็นรายการที่4ครับผม นี่ครับรายการที่4ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่5อันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะครับผม นี่ครับปี2512ครับผม นี่จะเป็นรายการที่5ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่6ครับผม นี่ครับรายการที่6ครับผม250 บาทครับผมต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่7ครับผม ครับรายการที่7ครับผม250 บาทครับผมต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่8ครับผม ครับอันนี้รายการที่8ครับผม250 บาทครับผมต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่9ครับผม ครับรายการที่9ครับผม250 บาทครับผมต่อไปเป็นพระซุ้มกอหมายเลข10ครับผม นี่ครับหมายเลข10ครับผม250 บาทครับผมต่อไปเป็นพระซุ้มกอหมายเลข11ครับผมนี่เป็นพระซุ้มกอแบบ2หน้านะพี่นะ จะหมายเลข11ครับผม นี่ครับหมายเลข11ครับผม250บาทครับผมต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินหมายเลข12ครับผม เนี่ยของที่ไหนไม่รู้เลยนะพี่นะเนี่ย เขาต่อโค้ดไว้นะครับผมเนี่ย เป็นหมายเลข12ครับผม250บาทครับผม ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินหมายเลข13ครับผม ครับหมายเลข13ครับผม250บาทครับผม ต่อไปเป็นเหรียญพระพุทธชินราชหมายเลข14ครับผม ในปี2515นะพี่นะเนี่ย เป็นเหรียญพระพุทธชินราชหมายเลข14ครับผม250บาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลข15อันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมครับผมนี่ หมายเลข15ครับผมเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมครับผม นี่ครับหมายเลข15ครับผม250บาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลข16อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อทบครับผมวัดชนแดนครับผมนี่ แต่ออก วัดช้างเผือกนะพี่นะเนี่ย ออกวัดช้างเผือกครับผมนี่จะเป็นหมายเลข16ครับผมนี่ ที่ระลึกวัดช้างเผือกปี2518ครับผม นี่ครับหมายเลข16ครับผม250บาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลข17อันนี้เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโลครับผมนี่ เป็นหมายเลข17ครับผม นะครับ ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะครับผมหรือว่าพี่ๆท่านใดถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนแล้วก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยนะครับผม2องค์400 บาทเท่านั้นครับผมนี่ หมายเลข17ครับผมเหรียญพระอาจารย์ฟั่นครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลข18อันนี้เป็นเหรียญ ขวัญถุงหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับผมหมายเลข18ครับผม นี่ครับ เป็นเหรียญขวัญถุงหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับผม ครับหมายเลข18ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลข19อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อพุ่มครับผมวัดบางโคนอกครับผมนี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อพุ่มวัดบางโคนอกครับผมหมายเลข19ครับผมเหรียญนี้ นี่ครับหลวงปู่พุ่มครับผม วัดบางโคนอกครับผมนี่ นี่ครับหมายเลข19ครับผม250 บาทครับผมต่อไปเป็นหมายเลขที่20อันนี้เป็นสิ่งไม้แกะครับผมเนี่ย เป็นสิ่งไม้แกะนะครับผมเนี่ย จะเป็นหมายเลขที่20ครับผม นี่เป็นสิ่งไม้แกะเก่าๆนะพี่นะ นี่พร้อมเลี่ยมมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมเนี่ย นี่ครับ หมายเลขที่20ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลขที่21อันนี้เป็นพระสมเด็จครับผมหมายเลขที่21ครับผม นี่ครับหมายเลขที่21ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลขที่22อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมครับผม นะครับ นี่ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมครับผม หมายเลขที่22ครับผม ปี2408ถึง37หรือเปล่าเนี่ย นี่จะเป็นหมายเลขที่22นะพี่นะนี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมครับผมนี่ หมายเลขที่22ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลขที่23อันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าครับผม มีหมายเลข23ครับผม250 บาทครับผมต่อไปเป็นหมายเลขที่24เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงครับผม เป็นหมายเลขที่24ครับผมเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงครับผมนี่ครับ นะครับหมายเลขที่24ครับผม250 บาทครับผมต่อไปเป็นหมายเลขสุดท้ายครับผมหมายเลขที่25เป็นพระกลีบบัว หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีครับผมนี่ เป็นพระกลีบบัวหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีครับผมหมายเลขที่25ครับผม นี่ครับหมายเลขที่25ครับผม250 บาทครับผมสำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากรู้รูปภาพเพิ่มเติมครับผมแกไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ